บายดีจ้าน้องทอง
สบายดีจ้าป้าลุงมาลินน้ำน้ำน้องทองเลยจ้ามาลินน้ำน้องน้ำต้องอาไอพ่อน้ำเลยจ้า
หาได้เด้ หาปลาหาหอย
เมื่อกี้นี่ป้าอ่ะ
หาปลาหาหอยเลยจ้าป้าลุง
มาหาปลาในสายพร ปลาซิวโอ้ลัดเอากุ้งเอาปลาเด้อพี่น้อง
กุ้ง
ล่างน้องนัดล่างเอาลูกโอ้
ปลาซิว
น้องนัดก็ถึกใจ
แม่เขาใส่น้ำน้ำไหน
ใส่ใส่
เมื่อกี้นี่เขาถิงปลาเจ้า
มาเล่นน้ำน้ำเด็กๆเด้อพี่น้องเด้อน้ำไหลค่ะ
กุ้งจอเด็กเลยนะ
เด็กๆหา
ใช่แล้ว
หาปลาหากุ้งหาหอยเลยจ้ะพี่น้อง ท่ามกลางบรรยากาศ
โดดเลยเขา
มาโดดไปนะ
โดดก่อนเลย
ธรรมชาติไปตาเล่นไปตาเล่นพี่น้องเลย ลงมาลุ่มพี่อยู่อันนั้นทางเทิงเขาก็ เปิดเพลงพี่น้องไว้คันสิเฮ็ดคลิปอยู่เทิงเฮือนกะ
มือ ไปเลย
เขาก็เปิดเพลง แม่น้อยเลยชวนน้องนัดลงมาอาบน้ำฝนก็ลิ้นแยะๆอยู่ดอกฝนฝนกันนี่
กดไปแต่เด็ก
พรพรสบายดีลุงป้าหน่อยลูก
สวัสดีทุกคนนะอ่ะ
บ่หนาวอ่ะนัดลูก
สวัสดีพี่น้อง
นางนัดก็เล่น <laughs> เฮิงท้อง ถึกใจหาเด้อหาเด้อ เขาเขาได้ซื้อของกินมาเลยนะพี่น้องเด้อ เขาถืออันเข่าแน่เข่ากับน้ำซีอิ๊วกับแจวแมงดาของอันนั้นสุ่มให้อะไรจ้ะพี่น้องเดี๋ยวเด็กๆเล่นแล้วแล้วเขาซีอัน อันหิวเข่า เขาเลยถือเข่า มาไว้ให้เขาญาติเขาหิวเข่าเด้อพี่น้อง แม่น้อยก็เป็นมือกล้องให้เด็กๆเด้อพี่น้องเด้อ คักบ่
ยังอยู่ข้าว
น้องทองซื้อเข่ามาให้พ่อแล้วเลยอยากเล่นน้ำกันนะกับอ้ายเพิ่นเพิ่นอยากอ้ายเออ นี่มานั่งอยู่น้ำ น้ำไหลนี่นะนี่นั่ง
มืดเลยท้อง
เบิ่งอีป้าเด้อเบิ่งปลาเบิ่งกระปูเด้อ
พอดีไว้นั่ง พอดีไว้นั่งน้ำไหลก่อน
ไปนั่งนี่
หนึ่ง
เออ <laughs> น้องนัดขนมขาสั่นมาเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยนั่งกินละได้ไหม
เนี่ย
น้องพรขึ้นมาพี่
ให้ของเปล่าได้ปะ
มานะแม่ขึ้นนะ
อย่ามึงป่า
ไปดิน้ำก็พูดปะ
ไป
บ่ต้องไปน้ำตัวผัวเล่นนั่นนี่แหละเออเล่นรถทางนี้เล่นนั่งนั่นนี่เลยเจ้าเอาปลา เอาปลาบ่พร
เลย
บอกไป
เอาปลาติน้องพรมันเจ้าเอาปลาเด้อพี่น้องเด้อ
แม่ที่โดดเนี่ยเดี๋ยว
<laughs> ฝนก็กำลังหยิบๆมาอยู่เลยพี่น้องเด้อ ม่วนล่ะฮะ ในไสในไสเบิ่งเบิ่ง ได้อีกเลยพี่น้องก็สิโอ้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  น้องพรขุบเอาปลาลัดเอาในนี่แม่นี่เอาแยงมา ตกไปลัดอยู่เทิงดูมาขึ้นเทิงดูนะ
ดูนี่จอก ไฟที่จอกอะไรนี่
อันนี้ได้สิบสองโตเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บไป
สุก
จอบอยู่เทิงพรไปจอบอยู่พุ่นเด้อ
มานั่งมานั่ง ลาดโยกเอ๊ะก็ที่ไข่ จับนี่นี่
น้ำเย็นเย็นพี่น้องไอ้ป้าน้ำเย็นแท้เย็นว่าฝนก็หยิบหยิบอยู่ได้นี่เด็กๆเขาม่วนพี่น้องเขาอยากเล่นน้ำ
ไปนั่งเดือดนี่
ตักเรานี่ลองหมดด้วย เราเหมือนทองทอง
นะ
มีแต่หินดานแถวนี่พี่น้องสะอาดสะอ้างเด้อพี่น้องเด้อ
เรานั่น
บ่แม่นว่าน้ำห้วยน้ำที่ภูเด้มันเป็นนั่นนาโคกนาโนนแต่ว่ามัน บ่มีภูไหลน้ำเจือนยังไหลเด้อพี่น้องทางนี้ฮะ คักที่สุดเลยพี่น้องเอ้ย เอาติบเข้าเฮามามาที่ อันนี้ มันยังลูกเลิกติ
ดินดินหลุด
<laughs> ต้องท้องม่วนหลายพี่น้องเอ้ยเด็กๆอ่ะ ฝนหยิบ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 อยู่ดอกนี่
ไหลลงเลย มันเป็นขนาด
เออเออแม่นให้น้ำมันไหลแห้ง น้องทองเฮ็ดให้น้ำมันไหลแห้งเด้อ เพิ่นสิเฮ็ดไหลลงเด้อเพิ่นสิเฮ็ดไหลลง <laughs> ทะลุลงพุ่นน้องนัดก็หาปลาทางพุ่นพุ่น <laughs> ม่วนถูกใจเด็กๆแบบนี้ นี่นั่น
บ่ ปลา
ไปไหนทอง
เย็น
เย็นบ่
ไหล
เสียงน้ำไหลตัดตาดเลยพี่น้อง ไปไหนปลาปลาพอนพอนมาเอาปลา น้องนะ <laughs>
เยอะ
เห็นปลาที่พร ระวังงูเด้อพรเลย
ป้าป้า
ม่วนบ่ลูก ถึกใจแล้วพุ่น
ม่วน
น้องท้องกับพุ่นน่ะ ถึกใจพี่น้องเขาอยากมาเด็กๆนั่น ยามฝนอยู่อยู่เพื่อนก็วินหัวบ่เล่นแต่โทรศัพท์แล้วก็วินหัวบ่มีหยังเฮ็ดจ้ะ พาเด็กๆมาหาหอยมาหาปูหาปลาดีก่อน พาพี่น้องมาชมธรรมชาติ เนาะพี่น้องเนาะมาชมธรรมชาติ จ้าตัว มามาหิวข้าวบ่ผู้ใดหิวข้าวมากินข้าวกัน
ใครหิว จะกินข้าวจี่
เอาได้กินข้าวจี่เอาไหม พอเอาข้าวจี่ บี้อ้ายเจ้าเด้อ มาสิแกะให้มา ข้าวจี่เด้อพี่น้องเด้อแกะให้
ป้าต้องได้เนาะ
ให้เด็กๆเขานั่งกินอยู่ในน้ำแล้วก็ได้เด้อ
มันจะจีบเวลามันจะกินหมดนักคุณ
พรเอาบ่ข้าวจี่นี่พร
นักคุณ บ่อยาก ถ้าใส่เอาคนเดียวก็ได้
ไปนั่งนะไอ้นัดไปไป
แซ่บบ่
โอ้ผักอะไรนะ สบายดีจ้าพี่น้องผักอะไรพี่น้องเลย
อ้าวเพชร
ไป งานน้ำไป ไปไปอันขึ้นหลังเดี๋ยวเนาะไป
โอ้โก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 ้
ไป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 
นี่ดิบดิบเลยนะมันไปเลย
อืม
มันคาในตีนเฮาเฮาตีนตาทางลงมาลงมา
เอามันเอาแง่มันโป่งแล้วเนาะ
ได้อยู่
ได้ได้ปลาเนี่ย กินข้าวได้จ้าพี่น้อง เด็กๆหิวข้าวเลย เพราะน้ำบอกข้าวจีนะ
ไอ้จีนะ
เด้
เอาเอาคือกัน
เออจะเป็นไหวงาม น้องนัดแกบ่ เอาเข่าน้องเนาะ
กินข้าว กับแม็กกี้ เออล่างเลย
ล้างมือก่อน ล้างมือก่อนพี่น้องเอ้ย ห้องมานั่งข้างกันได้อะมันจังเห็นเจ้าเออเด้อ ฮะ ข้าวเหนียวเด้อพี่น้อง
ข้าวแม็กกี้เลยทุกหนึ่ง ต้องผิดเลยอ่ะ
น้องนัดกินกับแม็กกี้เด้อ
ไม่ได้เลย
ส่วน แม่น้อยแจวแมงดาเด้อพี่น้องเด้อแจว ของน้องส้มเอามาให้นะไม่ประโยชน์เด้อก็มากระทินเนาะ มากระทินเฮาเอามานำพี่น้อง
อืม เอาตรงยางห้อง
บ่บ่ฮ้องก็ได้นี่
ได้ มันจะเป็นของ
นะ
เอา
พอกินข้าวอ่ะ
เอาบ่ เอาบ่เข้า จับท้องอืมจุมันก็กินเนาะ
เจ๋
เกิดมันเนาะ
จับเนาะ
ฮะ
แซ่บบ่พร
อืม
กินบ่เนี่ย
เป็นยา
น้องน้องกินกับหยังบ่
ไม่ได้หอยก้ากินอยู่ น้องอยู่ก็ได้ลายอยู่
ว่า ไม่ใช่นี่มึงด่ามาคนกินอยู่กว่า
ไปน้องไปกินเลยปลา
ท้องหิวของ
กินเลย กิน
แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย อันนั้นก็ของน้องนั่น
คนก็เริ่มลงเม็ดแล้ว ลงซอยนะคนเนาะ ม่วนบ่ลูก
มัน
บ่เป็นไข่บ่
ม่วนบ่ อือ
แดดออกหนึ่งน้ำก็แดดออกมันเป็นไข่
มันไม่เยอะอืม
หนาว
นะมันเยอะแล้ว
กินเขาไปก่อนนะ
กินเกิดแล้ว อาหารรัก
มีมีโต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 
แล้วบ่พร
เอาแม่เอาโตซื้อมาให้เราจะเห็น
ลูกอ่อนบ่
เลือกตัวหนึ่ง
โอเค
โอเค
<laughs> น้องพรคือก็กินเนาะ
เออ
แซ่บเลยเนาะ
เหลือเลย
มีอะไร
เหลือนะ
เอาแหง่ แล้วเอาแหง่มา อันนี้
ต้องแย่งมาโต่งเนาะ
เกิดป่า
อืมผักเนาะเอ้ย แซ่บบ่น้องทอง
ฮะ
อืม กินข้าวนั่นนี่มันแซ่บเนาะ
พอน พอน
เนี่ยตัวสุดอันไทยไทยพรเนี่ยไทยกะทิ
นั่นคือ
แซ่บไหม
ฝนตกแห้งเลยแม่น้อย
อืมโทรศัพท์เปียกอย่างนั้นเนาะ ลาพี่น้องใช้โทรศัพท์เปียก ลาบอกลูกคลิปเจ้าค่ะ
ลาไปก่อนนะจ้าฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องน้องนัททีเคสนะพี่น้อง
บ๊ายบาย ถ่ายรูปนี่วะนัดเออสู้ๆบ๊ายบายเด้อ หนึ่งสองเดี๋ยวบังคนไหมเดี๋ยวไปทางเออหนึ่งสอง